เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพ่อค้าสองคนนะครับ ในฝั่งของพ่อค้าอิสลามนะครับ จะอยู่แถวปาเลสไตน์นะครับ ส่วนพ่อค้าอีกคนหนึ่งนะครับ จะเป็นชาวยิวนะครับ ไม่แน่ใจว่าบ้านเกิดของเขาอยู่ที่เยเมนหรือแถวแถวซาอุดี อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเมื่อสมัยสองคนนี้เขาค้าขายนะครับ เขาจะค้าขายโดยใช้อูฐนะครับ ในการเร่ร่อนไปขายหลาย ๆ ประเทศ สมัยก่อนเขาจะเป็นเมืองชามนะฮะ ก็นะฮะไปทุกที่นั่นแหละนะฮะทั้งสองคนเลยเป็นเพื่อนร่วมการเดินทางด้วยกันนะครับ สินค้าก็จะบรรทุกบนอูฐนะครับ ทั้งสองก็ไปขายด้วยกันนะฮะ จนมาถึงช่วงเวลาพักผ่อนนะครับ เขาก็แยกตัวกันที่ปาเลสไตน์ โดยที่พ่อค้ามุสลิมคนนี้เขาก็จะกลับบ้านของเขาที่นั่นแหละที่ปาเลสไตน์ ส่วนอีกคนนะครับก็จะกลับบ้านของเขาที่เยเมน อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าที่เยเมนหรือที่ใดนะฮะ แต่เขาเป็นคนยิวนะฮะ จากนั้นไม่นานนะครับ เมื่อถึงเวลาค้าขายนะครับ ชาวยิวอีกคนนั้นอ่ะเขาก็กลับมาหาพ่อค้ามุสลิมคนนี้ เพื่อจะเริ่มไปค้าขายอีกรอบหนึ่งนะ ในแต่ละปีเขาจะเป็นแบบนี้แหละฮะ ค้าขายร่วมกันไปเที่ยวตระเวนขายในหลาย ๆ พื้นที่นะ จากนั้นระหว่างทางนะฮะเขาก็รู้สึกว่าป่วยนะคนยิวเนี่ยพ่อค้าคนยิวเนี่ยเขาก็รู้สึกป่วย ทีนี้เขาก็ต้องเร่งไปที่พ่อค้ามุสลิมไปบ้านพ่อค้ามุสลิมนะฮะ พอไปถึงทีนี้เขาก็เริ่มป่วยเขาก็แจ้งข่าวแก่พ่อค้ามุสลิมคนนี้บอกว่าฉันเนี่ยกำลังจะตายนะ แต่ฉันยังมีสมบัติที่ยังไม่ได้มอบให้แก่ลูกๆของฉัน แก่ลูกของฉันเขาว่าอย่างนี้แก่ลูกของฉันยังไม่ได้พูดว่าลูกๆนะเพราะไม่แน่ใจว่าแกมีลูกกี่คนนะฮะทีนี้แกก็บอกว่าพ่อค้าชาวยิวบอกว่า ถ้าฉันตายไปเนี่ยท่านช่วยมอบสมบัติของฉันสมบัติของฉันให้แก่ลูกของฉัน แต่มีเงื่อนไข3อย่างนะฮะถ้าเงื่อนไข3อย่างนี้ไม่ผ่านก็คือสมบัติตัวเนี้ยฉันมอบให้ท่าน หมายถึงสมบัติของเขาจะมอบให้กับพ่อค้ามุสลิมทั้งหมดนะฮะแต่ถ้าลูกของเขาที่มาหาหลังจากที่เขาตายแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะต้องแสดงเขาเรียกว่าความเฉลียวฉลาดอภินิหาร3อย่างนะฮะหลังจากนั้นไม่นานนะฮะพ่อค้าชาวยิวก็สิ้นชีวิตไปนะฮะทำให้พ่อค้ามุสลิมอิสลามคนนี้เขาก็เลยส่งคนนะครับส่งคนไปที่เมืองเยเมนนะฮะไปหาลูกของชาวยิวคนนี้เพื่อตามหาแล้วก็แจ้งข่าวว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตที่ปาเลสไตน์ไปแล้วนะ หลังจากนั้นไม่นานนะฮะ ลูกของเขาอ่ะ ก็มาหาพ่อค้าชาวยิวนะฮะ แต่ระหว่างทางอ่ะเขาก็ยังไม่รู้นะว่าบ้านชาวยิวอยู่ตรงไหนนะครับสิ่งแรกที่เขาทำนะ เขาก็ถามหา จากพ่อค้าที่อยู่แถวแถวปาเลสไตน์นี่แหละว่าที่ไหนมีขายฟืนบ้างนะฮะ แล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งป้าคนหนึ่งอ่ะบอกว่าบ้านฉันมีฉันขายฟืนเยอะเลย แล้วลูกของชาวยิวคนนี้เขาก็บอกว่าเอาฟืนทั้งหมดเนี่ย ไปบ้านคนนี้คนนี้ นะฮะ ไปบ้านคนมุสลิมคนเนี้ยแต่เขาไม่รู้นะว่าบ้านหลังไหน แต่เขารู้ว่าชื่อนี้ชื่อนี้นะครับ หลังจากนั้นไอ้แม่ค้าเนี่ยก็รู้จักกับพ่อค้ามุสลิมใช่ไหม แกก็พาฟืนทั้งหมดฟืนเยอะมากเลย พาไปวางหน้าบ้านไอ้ พ่อค้ามุสลิมคนนี้ ทำให้ลูกของชาวยิวรู้ว่าอ๋อบ้านหลังนี้แหละเป็นบ้านของ ชาวพ่อค้ามุสลิมคนนั้นเพราะว่ามีฟืนอยู่หน้าบ้านใช่ไหมทั้งๆที่ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนแต่ฟืนไปอยู่หน้าบ้านนั้นแสดงว่าก็บ้านหลังนั้นแหละ ส่วนฝั่งพ่อค้ามุสลิมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมฟืนมาอยู่หน้าบ้านฉันเยอะจัง หลังจากนั้นไอ้พ่อลูกของพ่อค้ายิวก็มาถึงนะฮะ ก็ถามถึงชื่อสกุลว่าใช่ลูกคนนี้คนนี้อ๋อสรุปคือใช่นะฮะ แล้วทีนี้พ่อค้ามุสลิมก็ถามลูกชาวยิวว่าทำไม เจ้าต้องสั่งฟืนมาเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็มาไว้หน้าบ้านฉันจำนวนเยอะๆอย่างนี้ ลูกคนยิว ก็ไม่ได้บอกอะไรนะฮะแต่พ่อค้าอิสลามก็คิดไปเองว่าเอ๊ะน่าจะมาอยู่หลายปีหลายวันนะ เพราะว่าฟืนจำนวนเยอะเอาไว้ใช้ก่อนู่นก่อนี่นะฮะ แต่ อะไรนะคนอิสลามก็ประมาณว่า รู้แหละเนี่ยเขาจะมาอยู่หลายวันแสดงว่าเขาต้องเตรียมการเหมือนแบบเราไปที่อื่นก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าหลายๆตัวแต่ ทำให้พ่อค้าอิสลามอ่ะ รู้เลยว่านี่อภินิหารแรกเลยแบบเด็กอ่ะแค่เด็ก นะฮะมาเตรียมของเยอะขนาดนี้ ส่วนพ่อค้ามุสลิมก็บอกว่า ถ้าจะมาอยู่ ยาวๆก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมฟืนเพราะว่าที่บ้านฉันก็มีฟืนนะฮะแล้วก็แถวๆนี้ก็มีขายฟืนเยอะแยะ เขาก็ได้เข้าไปพูดคุยนะกับพ่อค้าอิสลามแล้วก็อยู่กันไปจนถึงเที่ยงนะ เมื่อตอนเที่ยงเนี่ย เขาก็มีอาหารเขาเรียกว่าอะไรอาหารเมนูเที่ยงมื้อเที่ยงเมนูเที่ยงอ่ะ พ่อค้าอิสลามมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนกพิราบนะฮะบุปติ นกพิราบนะฮะ ผมจะสับสนหน่อยเพราะว่ามีภาษา สองภาษาที่แบบกำลังสับสนว่าต้องใช้คำไหนพูดอะไรประมาณนี้นะฮะ พ่อค้ามุสลิมเขาใช้นกพิราบ5ตัวนะครับในการทำเป็นอะไรมื้ออาหารในมื้อเที่ยงนี้ หลังจากนั้นพอยกสำรับตั้งบนโต๊ะนะฮะ พ่อค้ามุสลิมแจ้งกับเด็กยิวคนนั้นนะลูกของชาวยิวคนนั้นว่า ฉันไม่เคยเห็นว่าบ้านของท่านบ้านของเด็กยิวเนี่ยเขาแจกกับข้าวยังไงหมายถึงแบ่งอาหารให้เท่าๆกันยังไงนะฮะ โดยมีนกพิราบแค่5ตัว นะครับอ้อผมลืมเท้าความว่าพ่อค้าอิสลาม มีลูกสาว2คนนะครับแล้วก็ลูกชาย2คน ส่วนแกก็มีภรรยาอยู่1คนรวมทั้งหมดเป็น6คนนะฮะ ในครอบครัวนี้มี6คนนะครับแต่นกมี5ตัวส่วนคนที่กำลังจะกินนก มีทั้งหมด7คนนะ การจะแบ่งให้เท่ากันเนี่ย แกก็ให้ยกเป็นหน้าที่ของลูกของชาวยิวนะ ลูกของชาวยิวก็ดึงนก5ตัว มาใกล้นะครับไม่ใช่มากินนะมาแบ่ง โดยที่เขาแบ่งเป็น นก1ตัวฉีก2นะฮะฉีก2เขาเรียกว่า2ส่วนนะ ฉีก2ส่วน โดยให้ส่วนหนึ่งแก่ พ่อของเขาหมายถึงพ่อค้าอิสลามนั่นแหละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งไปให้แม่ของเขานะฮะเป็นแม่ของ เนี่ยภรรยาเป็นให้แก่ภรรยาของเขานะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวที่2เขาก็ฉีกนะฮะสองส่วนเหมือนกันฉีก2ส่วนให้ ลูกสาวแล้วก็ลูกสาวเพราะว่าลูกสาวเขามี2คนไง แล้วก็ฉีกอีกตัวหนึ่งตัวที่3ฉีก2ส่วนให้ลูกชายกับลูกชายเพราะว่าบ้านนั้นมีลูกชาย2คนนะฮะ ทีนี้เหลืออีก2ตัวนะฮะ2ตัวสุดท้าย เด็กชาวยิวนี่ก็ดึงนกทั้งสองมาไว้ ใกล้ตัวเอง จากนั้นพ่อค้าอิสลามทักเลย อ้าวแบ่งอย่างนี้มันก็ไม่เท่ากันสิ เพราะว่าเจ้าได้ตั้ง2ตัวส่วนฉันได้แค่ครึ่งตัวมันเท่ากันที่ไหนอะไรประมาณนี้ เด็กชาวยิวบอกว่าไม่นั่นแหละเท่ากันแล้ว ท่านกับเมียของท่าน แล้วก็นกคนละครึ่งเท่ากับ1ดังนั้นท่านกับเมียท่านก็คือ2ส่วนนกอ่ะที่แบ่งครึ่งอ่ะก็คือ1ตัวเท่ากับ3ท่านกับเมียท่านแล้วก็นกเท่ากับ3ส่วนลูกสาวของท่านก็เช่นกันลูกสาว2คนกับนก1ตัวที่ฉีกกันอ่ะ เท่ากับ3เหมือนกันลูกชายของท่านก็เช่นเดียวกัน ลูกชาย2คนใช่ไหมแล้วก็นก1ตัวที่ฉีกกันก็เท่ากับ3ตัวส่วนฉัน 1คนกับนก2ตัวก็เท่ากับ3นี่แหละเท่ากัน <laughs> พอค้าอิสลามก็เฮ้ยนี่อภินิหารเนี่ยอะไรแบบ ฉลาดนี่ว่าอะไรประมาณนี้เหลืออภินิหารเหลือแบบเรียกว่าอะไร อภินิหารอีกหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอีกหนึ่งอย่าง ที่เด็กคนนี้ต้องแสดงให้เขาดูนะครับ ก็คือความฉลาดของเขานั่นแหละนะฮะส่วนใหญ่ชาวยิวมันฉลาดนะประมาณนี้ หลังจากนั้นพอตกมื้อดึกมื้อค่ำเนี่ย พ่อค้าอิสลามเขาจะใช้ เขาเรียกว่าอะไร พิคอก <laughs> ภาษาไทยว่าอะไรวะไก่งวงหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะไก่งวงแหละ น่าจะไก่งวง เป็นไก่งวงนะครับไก่งวงมันจะมีหัวแล้วก็คอที่มันยาวๆ น่าจะไก่งวงแหละ ไก่งวงตุรกีประมาณนี้ หลังจากนั้นมื้อค่ำเขาใช้ไก่งวงในการที่จะทำเป็นมื้ออาหารนะครับ เช่นเดิมเลย เมื่อเที่ยงอ่ะเขาก็ให้เด็กยิวในการแบ่ง พอมื้อค่ำเขาก็ให้เด็กยิวเหมือนกัน ฉันอยากเห็นว่าเจ้าจะแบ่งนก <laughs> ไก่งวงหนึ่งตัวเนี่ย ให้เท่ากันได้ยังไงนะฮะเพราะว่าทั้งหมดมี7คนครับ ชาวยิวเนี่ยเด็กชาวยิวก็ดึงไก่งวงมาหน้าของเขานะ หลังจากนั้นเขาก็หักคอเอ้ยไม่ใช่ดิหักหัวนะหักหัวไก่งวงเพราะว่าไก่งวงนี่มันสุกแล้วไงมันสุกแล้วพร้อมกิน นะครับหักหัวไก่งวงเอาส่วนหัวเนี่ยไปให้พ่อ เอาหัวส่วนหัวไก่งวงไปให้พ่อ แล้วก็ส่วนคอเพราะว่าไก่งวงมันมีคอยาวนะฮะ มันเอาส่วนคอของไก่งวง ไปให้แม่นะฮะไปให้ภรรยา ส่วนปีกทั้งสองข้างของไก่งวงเขาเอาไปให้กับลูกสาวสองคนเลยนะฮะ ส่วนขา เขาเรียกว่าน่องใช่ไหมน่องของไก่งวงเขาเอาไปให้ลูกชายทั้งสองคนนะฮะคนละข้าง ส่วนลำตัวทั้ง <laughs> เรียกว่าอะไรส่วนตัว ลำตัวของไก่งวงนั่นแหละมีแต่เนื้อมีหนังมีครบ เอามาให้ตัวเองนะฮะ แล้วพ่อค้าชาวอิสลามก็สงสัยเฮ้ย ทำไมเจ้าถึงแบ่งไก่งวงเท่า แบ่งไก่งวงแบบนี้ไม่เห็นจะเท่ากันตรงไหนอะไรประมาณนี้เพราะว่าฉันได้แค่หัว <laughs> เด็กชาวยิวบอกว่า ท่านน่ะเป็นหัวหน้าครอบครัว ดังนั้นหัวหน้าครอบครัวต้องเอาหัวไป เพราะว่าหัวไปไหน ลำตัวก็จะตามทุกอย่างก็จะตามไปด้วยนะฮะ หลังจากนั้น พ่อมุสลิมก็ว่าอ้าวแล้วส่วนภรรยาข้าล่ะทำไมได้แค่คอได้ส่วนแค่ลำคอนะ เด็กชาวยิวบอกว่า ลำคอเนี่ยของไก่งวงเวลาหัวไปทางไหนนะครับลำคอก็จะตามไปด้วยดังนั้นภรรยาของเจ้าก็คือผู้ตามของเขาเรียกว่าหัวหน้าครอบครัว ดังนั้นภรรยาของเจ้าก็ควรที่จะได้คอไป ส่วนแล้วลูกสาวที่ได้ปีกล่ะ เด็กชาวยิวบอกว่าปีกนั้นเป็นส่วนที่เมื่อลูกสาวของท่านได้แต่งงานไปนะฮะเขาก็จะบินไป บินไปอยู่กับสามีของเขา บินโดยที่ท่านไม่สามารถควบคุมได้อะไรประมาณนี้ ลูกสาวทั้งสองไง อ้าว แล้วลูกชายอีกสองคนล่ะ ส่วนลูกชายอีกสองคนนั้นคือแข้งขาของครอบครัวนะฮะ คือเวลาพ่อมันแก่ไปแหละ ลูกชายทั้งสองนี่แหละจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ค้ำจุนนะฮะ ค้ำจุนทั้งหมดนะครับ อ้าว แล้วเฒ่าหรือยัง เออ เฒ่า นี่แหละเฒ่า <laughs> ส่วนเขาก็ได้กินที่เป็นลำตัวที่เป็นเนื้อนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปาเลสไตน์นะครับ ถ้าใครไปที่นั่นลองถามเรื่องราวนี้ดูนะฮะ น่าจะมีคนแก่เก่าๆนะ ที่สามารถเล่าเรื่องนี้ได้นะครับ ส่วนคนหนุ่มใหม่ไม่แน่ใจว่าจะเล่าได้ไหมนะฮะ เพราะว่าผมก็ได้เรื่องเล่านี้จากคนแก่เหมือนกัน โอเคครับ มีเรื่องอะไรรอบหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนเรื่องนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีครับ